ฮะ
เนี่ย
ซื้อมาจ้ะ
ซื้อเนี่ย
อืม นอนพักผ่อน
พักผ่อน เงินไหลกองทองไหลมาให้ร่ำให้รวยกัน
อืม
อีดุลชอบจะตายแล้วนะ
เหรอ
ชอบ
ชอบอืม
อีเอ๋มันก็นันได้มั้งหาได้
เออ
ไอ้เนี่ยมึงซื้อมาเหรอเนี่ย
อืม
ดีเนี่ยกินท้องเทิง
เหรอ
ดันดี
เอออืม
ยาหมอประเสริฐ
เหรออ๋อ
แต่เขาเขียนชื่อไว้เนี่ย
เหรออืม อืม
ดีหอมชื่นใจ
เหรอ
ตด
อืม
ดี ท้องอืดๆแล้วจะกินเข้าไปเถอะ
ดีใช่ไหม อืม
กูกินจะหมดแล้วเนี่ย
แล้วก็
มึงไปซื้อที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้ใครมาให้ก็ไม่รู้
อ้าว นึกก็รู้ที่ ไอ้ต้องคนเนี่ย
ฮะ
ไอ้หลุนนะสิ
ทำไมอ่ะ
ก็ได้สตังค์นะ
เหรอ
จะเอาก็มากๆกันนะ
เหรอ ยายให้
ให้ไปเมื่อกี้นะ
ให้ไปเออ ให้ใครไปมั่งเนี่ยตังค์เนี่ย
ให้มึงไงลุน คนอื่นยังไม่ได้ให้ใคร
เหรออืม
อย่าไปให้มันไปแล้วคนอื่นนะ
เหรอ
อยากจะซื้อหมากไปให้ยายสักขีดสองขีดนะ
เหรอ
ยัง อยู่นี่อีก นี่แหละเหลือแค่นี้แหละ
เหลือ เหลือแค่นั้นเองเหรอ เอาไปไหนหมดเจ้า
อ้าว ฝากธนาคารเทศ80
เหลือ80อืม ฝากธนาคาร
เนี่ย
ไม่ใช่อีที่
<laughs>
<laughs> ฝากธนาคารหนึ่งเหรอ
พวกมึง อีรุนบ้าง
เออ
อีรุนคิดพันเลยล่ะ
เหรอ
ลืมไปแล้วเนี่ย
ลืมไปแล้วเหรออืม
ฮะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้
ไป ใบนี้ก็ต้องเอาใช้มั่ง
เออ
หาไม่ได้อะ กินมั่ง อีหลุนแล้วมัน6,000หรือ3,000ไม่รู้อ่ะ
เหรอ อืม
ฝากอีหลุนนะนะ
อืม ยายก็พูดไปเรื่อยเปื่อยทุกคน
ฮะ
สาว
ซื้อยายหมาขยายสัก2 ขีดนึง
ซื้อหมากให้ยายสัก2 ขีดเหรอ ยายรัตนะ
ฮะ เออซื้อให้ยายทองมั้งสิ
ฮะ
ให้ยายทองสัก2 ขีดนึง
เออ
มึงซื้อไปให้เองเหรอ
เออ
คนละ2 ขีด
เออคนละ2 ขีด
เออ
ยายทองคือย่าฉันทุกคนยายรัตก็คือแม่ยายดอกไม้นะคะ ยายก็จะให้ซื้อหมากไปให้ <laughs>
เออซื้อไปให้เขา
เออ จะนอนยังไงนอนพักผ่อน
ฮะ
นอนพักผ่อนได้แล้ว
ก็จะนอนสิ
เออนอนพักผ่อน วันนี้อาการก็เป็นแบบนี้ทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแต่หลงหลงลืมลืมพูดถึงคนนู้นคนนี้
เนี่ยไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
งานวัดใหญ่
เนี่ยนะเท่าไหร่อ่ะ
100
โอ้โห แพง
แพง
แล้ว อีลูกของกูไปไหนอ่ะ
เย็นนั้นมันเละหมดแล้วยาย
เออ ไอ้นี่
วันนี้ยายดอกไม้อาการหลงหลงลืมลืมนะจ๊ะทุกคน ให้ตังฉันไปให้ตังแม่ไป แล้วหาว่าให้ยีลุนจะให้ไปซื้อหมากให้ยีรัตยีรัตก็คือแม่เขาให้ซื้อให้ยีทองมั่ง วันนี้อาการเป็นแบบนี้ทุกคน
ซื้อไปให้ยายทองมั้งฮะ
หลงลืมนะจ๊ะ เขาจำไม่ได้ว่าคนนู้นคนนี้ยังอยู่หรือเปล่า <laughs> นี่จ้ะ
แม่มาเช้ามาเดี๋ยวเยี่ยวไปเทเนี่ย
เท
ก็เนี่ยไม่ยังมีหรอก
อย่างนี้เอามาใหม่ใส่น้ำไว้ เทแล้ว
อ๋อ
นอนพักผ่อนได้ละ
ฮะ
นอนพักผ่อน ให้ยากินแล้วนอนพักผ่อนได้ละ
เออ
เดี๋ยวจะดับไฟแล้วนะ
อ๋อ
นอนเดี๋ยวฉันจะเข้าไปเก็บอะไรในบ้านก่อน
เก็บอะไรก็
เก็บทำอะไรทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรสิ ยายก็นอนพักผ่อนนอนหลับซะ นอนหลับเดี๋ยวจะได้ดีขึ้นเนาะพักผ่อนมั่ง
ได้ทั้งโอนพกหมาเม่นมันเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยวันนี้พูดทั้งวันทุกคน หมาเรียบร้อยแล้วนอนเข้า เปิดแอร์ไว้ให้เนี่ย
ไขแล้วมันขับมันมาจากโน่นไขไว้มามันก็มึงก็
ไหนอ่ะ
ที่บ้านโน้นน่ะ
เหรอ
ไขแล้วที่มันขับมันมาน่ะ
เออ
ไขแล้ว
เพื่อน
ฮะ
เพื่อน
เพื่อน
เออ
ก็กับเด็กอ่ะ
เออเด็กเออขับมันมาเถอะขับมัน วันนี้เป็นอย่างนี้อีกแล้วทุกคน ใช่ไหม แต่สตังค์ไม่ลืมนะจ๊ะ
เหรอ
สตังค์ไปไหน
ใครอะ
สตังค์เอาไปไว้ไหน
ไม่มี
ฮะ
ก็พาออกไปผักหมด
<laughs> ให้ใครไปสตังค์อะ
ก็มึงก็ไปบ้าง
เออ
อะไรเนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่แล้วเรา
ฮะ <laughs> อยากจะรู้
<laughs>
<laughs> นอน สตังค์ไม่ลืมนะจ๊ะ ให้ฉันไป <laughs> ให้ไป แต่อย่างอื่นหลงๆลืม
ซื้อหมากไปให้ยีรัตสักขีดสองขีด
เออ หาว่าฉันไล่เด็กอะไรมาอีกแล้ว นอนพักผ่อนยาย
เอา
นี่นะจ๊ะ วันนี้ก็หลงหลงลืมลืม แต่ว่าพูดนู่น
นึกว่าหายไปซะแล้ว
พูดนู่นพูดนี่ แต่พูดแบบมีความสุขทุกคน นึกว่าหายซะแล้วเหรอ มีเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
เอาออกมาดู
มีเท่านี้แหละ
มีเท่านี้เหรอ เออ เออ
สีบะ สี
เก็บติดตัวไว้นั่นน่ะเหรอ
แข็ง
เออ
ไหมแค่ว
ไม่แค่ว มีความสุขกระตัง <laughs> บั้นปลายชีวิต
อี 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 อีนะอีอี อีลุนไออีลื่น
เออ เออ
เห็นแต่ตังค์นะโอ้ยสาว แม่มีตังค์แน่
เออ <laughs>
บอกเออก็มีเท่านั้นแหละ
เออ จะหลับไหมทุกคนคืนนี้ดู นอนยายนอนพักผ่อน
ฮะ
นอนพักผ่อนเดี๋ยวจะปิดไฟแล้วนะ
เออ
จะปิดไฟแล้วจะได้หลับ
จะได้นอนกัน
เออ ปิดไฟแล้วนอน
ก็อีพวกอีลุนมันมาอีอยู่อี
เขาขึ้นนอนข้างบนกันหมดแล้ว
ลื่นมาแล้วเหรอ
เออ
โอ้นอนเถอะ
จำชื่อผิดชื่อถูกแล้วทุกคน คนนู้นมั่งคนนี้มั่งแล้ว
นะ
นอน วันนี้อาการยายดอกไม้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน หลงหลงลืมลืมๆ แต่ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> หัวเราะหน่อย
ฮะ
หัวเราะหน่อยค่ะ
<laughs>
<laughs> มีความสุขไหม
มี
มี เออ
แงะหน้าแงะหลังนั่น
เออ เออ ปล่อยมัน เออ
เอาหัวเราะ
นอนได้แล้วยาย นอนพักผ่อนนะ
นอน
นอนพักผ่อน นอนพักผ่อน จะดับไฟแล้ว นอนพักผ่อนเร็ว
ถ้าไอ้บางงานลูกเขาไอ้กันนะ
เออ
ไอ้ช่วยชุยไอ้ชาย
<laughs> ฉุยไอ้ฉาย เออ เออ นอน เออ
แต่อี
วันนี้ยายเข้าใจดิ
ปากร้าย กูไม่ค่อยอยากจะอะไรกัน
เออ
เมียมันปากร้าย
เหรอ นอนแล้วนะคะ นอน นอนหลับปิด